พอดีว่าจะมาติดตามข่าวนะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของเชิงทางนิติเวช พอดีทางผมยังมีข้อสงสัยหลายๆอย่าง ก็เลยว่าจะ มีโอกาสว่าจะเดินทางไปพบ คุณหมอพรทิพย์ แต่ยังยังไม่ได้ประสานอะไรไปตอนนี้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการชันสูตรเนี่ย ผมเองยังยังมีความเชื่อมั่นในทาง นิติเวชกับคุณหมอพรทิพย์อยู่ ก็เลยว่าอยากจะ ทำหนังสือเข้าไปนะครับ เพื่อขอให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ประสานกับทางคุณหมอพรทิพย์ เพื่อที่จะได้มา ชันสูตรศพอีกครั้งหนึ่ง นะครับในในในประเด็นที่บอกว่าจะไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต แล้วก็มีการวกกลับมาแล้วก็ไปที่ โรงพยาบาลตำรวจ นะครับ ตัวผมเองก็ อยากให้เป็นหน้าที่ของคุณหมอพรทิพย์ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยตรง นะครับ อยากจะให้คุณหมอได้มีส่วนร่วมในการชันสูตรพลิกศพในครั้งนี้ด้วย ซึ่งความเชื่อมั่นของประชาชนแล้วก็มี ทีมงานของของของผู้ที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายหลายๆท่านก็บอกว่าแนะนำให้ให้ผมเนี่ยประสานกับทางคุณหมอพรทิพย์เพื่อช่วยพิสูจน์ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า จุดตกจุด อะไรต่างๆนี่มันยังมีข้อสงสัยหลายอย่างอยู่ มันเหมือนกับที่เขาบอกว่ามีทรายเข้าไปในในตัวของน้องเยอะเนี่ย ทางคุณหมอพรทิพย์ที่เคยออกข่าวมาบอกว่ามันจะเป็นจุดแถวริมตลิ่งหรือเปล่า หรือว่าน้ำมันตื้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีข้อพิรุธหลาย ๆ อย่างอยู่ เพราะว่าตอนนี้คดีนี้มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทางตัวผมเองก็ยังสงสัยอยู่ นะครับ แล้วส่วนของคุณแม่เองตอนนี้ก็ พักผ่อนอยู่นะครับ ก็คงคงจะให้ผมเป็นตัวแทนในการที่จะแถลงเรื่องอะไรต่างๆ แต่วันนี้ ก็ตั้งใจที่จะมาติดตามข่าวที่ทนายตั้ม จะพาบุคคลสำคัญเข้ามา ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน หรือว่าอาจจะมา แสดงหลักฐานอะไร ทั้งพี่ชายแล้วก็ทางคุณแม่เองที่ได้คุยกันเนี่ยก็เลยส่งภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวที่ว่าเป็นภาพที่มีเหมือนคล้ายๆคนกระโดดลงเรือ ซึ่งก็ส่งมาให้ผมเพื่อที่จะ ได้ได้ดูว่ามันใช่คนไหมที่โดดลงเรือ ส่วนผมเองก็กำลังวิเคราะห์อยู่ในตอนนี้ว่า มันมันมีความเป็นไปได้ไหมนะครับใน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 เรื่องพวกนี้ ผมเองก็เลยดูแล้วคร่าวๆ มันก็มีส่วนเหมือนเป็นคน แต่ภาพมันยังไม่ชัดเจน แต่ตอนนี้ก็ต้องหาหลักฐานอื่นๆมา ช่วยทางเจ้าที่ตำรวจด้วยนะครับ ซึ่งผมเองก็พยายามสืบเสาะหาและหาหลักฐานต่างๆ แล้วก็ขอความร่วมมือจากประชาชนทั่วไปที่มีหลักฐานสามารถติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะครับ ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เจ็ด สอง หนึ่ง แปด เก้า ห้า นะครับ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี Line ก็เป็นหมายเลขโทรศัพท์นี้เลย